สาวๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กิ๊บจะมาทำ how to สั้นๆ แล้วก็จะรีวิวเครื่องสำอางของ Loreal ให้ดูกันนะคะ เป็นคอลเลกชัน Loreal La Vie en Rose นั่นเองนะคะ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปนะคะ แล้วก็คือกิ๊บชอบมากเพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันที่แบบสวยหวานสะใจไอเทมที่ออกมาทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ตัวที่เป็นดาวเด่น เดี๋ยวเราจะมาดูทั้ง สาม ตัวกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะคือ Loreal Paris La Palette Nude นะคะ ก็คือจะเป็น Eyeshadow นะคะในตลับแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง สีใน หนึ่ง ตลับนะคะ มีออกมาทั้งหมด สอง โทนนะถ้าของจริงเนี่ยเขาจะมีอีกโทนหนึ่งนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ แต่ว่าสีที่กิฟได้มาลองเนี่ยเป็นโทน rose นะคะ ก็สังเกตนะคะ สีมันจะออกมีชมพู เป็นน้ำตาลแล้วก็มีความหวานนิดนึงนะคะอ่ะแต่ไอเทมถัดไปนะคะที่วันนี้จะเอามาให้ดูกันด้วยนะคะ ก็คือ Loreal Paris Lucent Magic นะคะ Cushion Glow Blush นะคะ เป็น blush on ในรูปที่เขาบอกว่าเป็นรูปตลับเหมือนกับ ซี ซี ครีมแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นตลับแบบนี้นะคะ มีฟองน้ำมาให้หน้าตาเหมือนกับ ซี ซี Cushion นะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในนะคะ จะเป็น blush อยู่ในเนื้อฟองน้ำแบบนี้เลยนะคะ สีที่ได้กิฟได้มันเขาตอนนี้เขามีออกมา สอง สีนะคะ สีที่กิฟได้มาลองนะคะ คือสี ซี หนึ่ง Sun Kiss Coral นะคะ มีลิปสติกมาอีก ห้า เฉดเลยทีเดียวนะคะ ก็คือเป็นคอลเลกชันที่เป็นดาวเด่นของทั้งฮอลลีวูดแล้วก็มีเป็นสาวไทยก็คือสาวชมพู่นั่นเองนะคะทำร่วมทำออกมานะคะ แต่ละคนนะคะก็จะมีสีเฉพาะของตัวเองนะคะห้าโทนห้าสีนะคะ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูลุคง่ายๆที่กิฟจะแต่งในวันนี้นะคะ กิฟเลือกใช้สีที่สองนะคะ จากด้านหน้าของ palette นะคะ สีที่สามค่ะ จากด้านหน้า ไหลขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กิฟจะตามด้วยสีส้มชมพู glitter วาวสีนี้ค่ะ นะคะ ลงที่บริเวณกึ่งกลางเปลือกตานะคะ นี่ถมเยอะๆนิดนึง เพราะว่าสีนี้สวยมาก กิฟชอบนะคะ แพ็คๆแน่นๆลงไปเลยนะคะ บริเวณกึ่งกลางเปลือกตานะคะ เสร็จแล้วตรงช่วงหางตานะคะ กิฟเลือกเป็นสีนี้ค่ะ แต้มสีขาวสีแรกนะคะ นี่ อ่ะต่อมานะคะเราก็มาลงแก้มกันนะคะ ก็เดี๋ยวใช้ cushion ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้เนี่ยกิฟลองมาแล้วทั้งสองสีนะคะ ตัวสีชมพูเนี่ยมันจะสีมันจะค่อนข้างเข้มและออกชัดนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยควรจะเอาตัวพัฟนะคะ กดลงที่มือก่อนนะคะแล้วค่อยกดลงที่แก้มนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นตูดลิงได้เนาะแต่ว่าตัวสีส้มเนี่ยไม่เป็นนะ สีส้มเนี่ยสีมันจะพอดีพอดีนัวกำลังพอดีเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็เอาพัฟขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เปิดมาที่ตลับอย่างนี้ กดลงไปที่เนื้อฟองน้ำเลยนะคะ เสร็จแล้วแต้มลงที่แก้มลงเบาๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆกด ลงทั่วๆ เห็นไหมใช้ง่ายมากเลยนะคะ มันจะดูฉ่ำๆวาวๆแบบสุขภาพดีนะคะ สีจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะ swatch สีอายแชโดว์ให้ดูนะคะ มีสีที่เป็นเนื้อ matte ทั้งหมดนะคะสี่สีนะคะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเป็นสีที่เป็นแบบ glitter นะคะ มันจะติดสวยงามดีมากเลยนะคะ เนี่ยสังเกตด้านบนนะคะ มันจะสวยงามดีมากเลย แต่ถ้าเป็นสีที่เนื้อ matte นะคะ อย่างประมาณสีนี้หรือสีนี้นะคะ สีมันจะไม่ค่อยออกมากนักเท่าไหร่นะคะ แต่โดยรวมเนี่ยคุณภาพสีนะคะ คิดว่าใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว เป็นไงคะสาวๆสำหรับลุคห้าลุคนะคะ ที่ได้จากการใช้ทั้ง palette นะคะ แล้วก็ใช้ทั้งแก้ม blush นะคะ แล้วก็ลิปสติกจากคอลเลกชัน La Vie en Rose ของ Loreal Paris นะคะ กิฟต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ